ทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้าในช่วงวันนี้ถึง สามสิบ กรกฎาคม ว่าร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางเนี่ยมีกำลังอ่อนลง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ และอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงทำให้ประเทศไทยเนี่ยจะมีฝนลดลงค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างนะคะ มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ข้อควรระวังค่ะ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยส่วนกรณีสถานการณ์แผ่นดินไหวในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ตรวจพบว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดหก มีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศเมียนมาจำนวน สี่สิบแปด ครั้งเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใดค่ะ ถึงแม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยานะคะ จะพยากรณ์ปริมาณฝนจะลดลง แต่ก็ให้ประชาชนเนี่ยระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ด้วยค่ะ